อร่อยค่ะมา ทุกคน ขยับไปอีกนิดนึง หัวก็จะฟูหน่อยนะอยู่แบบพอดี สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นคลิปนะ ไม่ <laughs> ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ ไม่งั้นปลาจะ ที่จริงเขาก็ดับอยู่นะปลา เราตั้งนั่นเกินไป30กว่านาทีกินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วน ตอนเย็นให้อาหารปลานะคะเหงื่อออกยังไม่ได้อาบน้ำมันเพิ่งจบสวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นคลิปนะ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ อร่อยจริงค่ะ ขอใช้มือนะ เดี๋ยวจะ แต่ส่วนมากเราก็อยากกินยูต้มส้มๆนะ แต่ว่าไม่ได้ทำ อร่อยค่ะ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านหลังจากไลฟ์สด ก็เลยอัดคลิปกินก่อน ไม่ได้ใส่ข้าวนะ เนื้อนะคะ เราอายุเยอะแล้ว นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ตอนเย็นให้อาหารปลานะคะเหงื่อออกยังไม่ได้อาบน้ำมันเพิ่งตก ตอนเย็นให้อาหารปลานะคะเหงื่อออกยังไม่ได้อาบน้ำมันเพิ่งตก อร่อยนะคะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมกินข้าวเย็นเด้อ30 นาที <coughs> ถ้าไม่ง่วงนอนก็จะไม่หยุดเพอเอิญง่วงนอน ไม่มีข้าวนะคะกินกับอย่างเดียว เดี๋ยวนี้สายกินนะ กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ โอเค ที่จริงต้องมีน้ำหน่อยนะ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านยังเหมือนอาทิตย์ก่อนเสาร์อาทิตย์ก่อนที่อบให้น้องกายกินนะคะ น้องชายกินก็อร่อย กินปลามีประโยชน์นะคะทุกคนเราชอบมาก30 นาที <coughs> ถ้าไม่ง่วงนอนก็จะไม่หยุดเพอเอิญง่วงนอน อะไรค่ะมา ทุกคน ขยับไปอีกนิดนึง หัวก็จะฟูหน่อยนะอยู่แบบพอดี อร่อยจริงค่ะ ขอใช้มือนะ เดี๋ยวจะ อร่อยจริงค่ะ ขอใช้มือนะ เดี๋ยวจะ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านเยอะ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านเยอะหลังจากไลฟ์สด ก็เลยอัดคลิปกินก่อน ไม่ได้ใส่ข้าวนะ กินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วนหลังจากไลฟ์สด ก็เลยอัดคลิปกินก่อน ไม่ได้ใส่ข้าวนะ กินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วน สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นคลิปนะ ไม่ <laughs> ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ 30 นาที <coughs> ถ้าไม่ง่วงนอนก็จะไม่หยุดเพราะง่วงนอนเนื้อนะคะ เราอายุเยอะแล้ว นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ หัวก็จะนั่นหน่อย ที่จริงเราอบนั่นเกินไป อบแห้งเผื่อไลฟ์สดเสร็จ 30 นาที <coughs> ถ้าไม่ง่วงนอนก็จะไม่หยุดเพราะง่วงนอน หัวก็จะนั่นหน่อย ที่จริงเราอบนั่นเกินไป อบแห้งเผื่อไลฟ์สดเสร็จ กินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วนหลังจากไลฟ์สด ก็เลยอัดคลิปกินก่อน ไม่ได้ใส่ข้าวนะ กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ แต่ส่วนมากเราก็อยากกินยูต้มส้มๆนะ แต่ว่าไม่ได้ทำ อร่อยค่ะ กินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วนนะคะ กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ อร่อยค่ะมา ทุกคน ขยับไปอีกนิดนึง หัวก็จะฟูหน่อยนะอยู่แบบพอดี กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ เหมือนอาทิตย์ก่อนเสาร์อาทิตย์ก่อนที่อบให้น้องกายกินนะคะ น้องชายกินก็อร่อย กินปลามีประโยชน์นะคะทุกคนเราชอบมาก30 นาที <coughs> ถ้าไม่ง่วงนอนก็จะไม่หยุดเพอเอิญง่วงนอน กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ ตอนเย็นให้อาหารปลานะคะเหงื่อออกยังไม่ได้อาบน้ำมันเพิ่งจบเนื้อนะคะ เราอายุเยอะแล้ว นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ กินด้วยกัน ก็มีแต่เกลือ ดีโชคดียังมีเกลือ ว่าไม่สุภาพที่จริงลูกชายอยากกิน หลังจากไลฟ์สด ก็เลยอัดคลิปกินก่อน ไม่ได้ใส่ข้าวนะ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านเยอะ ตอนเย็นให้อาหารปลานะคะเหงื่อออกยังไม่ได้อาบน้ำมันเพิ่งตก ที่จริงก็เอาพี่เจ้าเนี่ยอร่อยนะคะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมกินข้าวเย็นเด้อ อร่อยนะคะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมกินข้าวเย็นเด้อ อร่อยนะคะขอบคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมกินข้าวเย็นเด้อ อร่อยจริงค่ะ ขอใช้มือนะ เดี๋ยวจะกินปลามีประโยชน์ตอนเย็นนะคะ ย่อยง่ายด้วย ที่หลักๆคือ เราจะไม่อ้วน สวัสดีค่ะทุกคนนี่เป็นคลิปนะ ไม่ <laughs> ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นคลิปนะ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ หัวก็จะอันนั้นหน่อย ที่จริงเราอบนั่นเกินไป อบแห้งเผื่อไลฟ์สดเสร็จ สวัสดีค่ะทุกคน นี่เป็นคลิปนะ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ วันนี้ เรียกลูกชายกินเพื่อนก็ไม่กินให้เพื่อนกินไข่เอา ไข่มีข้าวอยู่น่าจะเป็นข้าวเก่ามาจากบ้านนี้ไม่งั้นปลาจะ ที่จริงเขาก็ดับอยู่นะปลา เราตั้งนั่นเกินไป30กว่าว่าไม่สุภาพ ที่จริงลูกชายอยากกิน กินปลามีประโยชน์